มาพี่น้องกินบักมี่นำกัน บักมี่หวานหวาน กำลังนึ่งข้าว หม้อข้าวข้อยกำลังควนห่วยห่วยอยู่พี่น้อง นึ่งข้าวกินแลง พี่น้องได้หยังกินแลง ทักทายยามแลงเด้อจ้า ได้หยังกินแลง อืม บักมี่หวานหวาน อืม ควันมันไฟไหม้เด้อพี่น้อง ควันข้อยนึ่งข้าว ข้อยนึ่งข้าวถ่าน เอ้ย ข้อยนึ่งข้าวฟืน บ่แม่นนึ่งข้าวถ่าน อืม ประหยัดไปได้อีกกว่ากันนะพี่น้อง แก๊สข้อยก็มีอยู่แต่ว่าข้อยบ่เฮ็ด ข้อยมาเฮ็ด นึ่งข้าวมันใช้เวลา ข้อยก็เลยมาดังฟืน เอาฟืนมาไว้ให้พี่น้อง เอาฟืนมาไว้ท่านึ่งข้าว ว่ามันสิดังบ่ติด หากินกาแฟก่อนพี่น้อง โอ้ย ข้อยละอดกินกาแฟบ่ได้ หมู่เจ้าได้หยังกินแลงกัน ข้อยคิดยากคิดยากยามมื้อแลงพี่น้อง ยายเลาไปกินยาก แต่ว่าตอนนี้กินกาแฟก่อนเด้อพี่น้อง บ่ได้กินกาแฟแล้วปวดหัว อยู่บ่ได้ หมู่เจ้าเป็นคือข้อยบ่ แก้วกาแฟข้อยอยู่ไสน้อบัดนี้ นึ่งฟืนพี่น้องนึ่งฟืน ควันแหน่จักหน่อย บ่ได้กินกาแฟยามแลงก็ปวดหัว ตอนบ่ายพี่น้อง ตอนบ่ายนี่ข้อยต้องกินซุมื้อซุมื้อ จักมันสิเป็นจั่งใดล่ะ แต่ตอนนี้บ่ได้กินแล้วปวดหัวก็ต้องกินพี่น้อง กินแล้วมันบ่ปวดหัวแหมก็เลยกิน คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องไปชงกาแฟกินก่อนเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ บักมี่ก็หวานหวานเอาบักมี่มาให้พี่น้องเบิ่งนั่นน่ะ บักมี่หวานอีหลี ป้าเลาเอามาให้พี่น้อง มากินนำกัน ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า